สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณาการชาคำนะคะ จากสำนักการคลังและงบประมาณสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาออกกำลังกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นการสร้างระบบเผาผลาญไขมันที่ดีนะคะ โดยใช้เวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะคะ โดยใช้โปรแกรม Body Weight นะคะ มารับชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือการ stretching นะคะ เป็นการ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ให้ได้รับการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายนะคะ อย่าลืมนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆนะคะ เสริมสร้างสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงด้วยวิธี 1 รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 2 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 3 พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ค่ะ เคล็ดลับนะคะ ในการชั่งอาหารนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ตราชั่งนะคะ แต่ใช้มือของเราในการชั่งนะคะ คาร์โบไฮเดรต 1 กำมือ ผัก 1 กำมือ โปรตีน 1 ฝ่ามือ แล้วก็ไขมัน 1 ส่วนนะคะ โดยที่มือนั้นเป็นมือของเรานะคะ บ๊ายบาย